เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราก็เก็บสี นะต้องใช้ส้นนอก ส้นนอกนี่มันจะไม่สึกแล้วก็มันจะดีสำหรับรองเท้าคู่ละ สำหรับรองเท้าส้นสูงคู่ละหลักหมื่นขึ้นนะหลักหมื่นขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ของเกรดดีแบบนี้แล้วเดินมันก็จะไม่ดังมันจะไม่ดังก๊อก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 เวลาเราเดิน สังเกตดู แต่ถ้ารองเท้า ทั่วๆไปคู่ไม่กี่ร้อยบาท คือมันก็ใส่ได้เหมือนกันแหละแต่บางทีแกนมันจะไม่ลงกันนะ แกนของบ้านเรากับแกนนอกมันไม่ลงกัน สวัสดีครับวันนี้บังจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน ส้น ในรองเท้าส้นสูงที่ราคาแบบแรงๆนะราคาแบบพูดกันถึงว่าหลักหมื่นขึ้นนะ ส่วนมากการจะเอาตัวนี้ออกยากถ้าไม่ใช่เซียนจริงแต่ถ้ารองเท้านี่คือทำไมผมต้องมาเปรียบเทียบเรื่องรองเท้าเพราะรองเท้ามัน ราคาสูงมันก็จะทำแบบดีขึ้นหน่อย คือแบบการทำงานมันจะโอเคขึ้นซึ่งจะออกยากมากเทคนิคก็คือ กรณีตัวนี้คือส้นตัวนี้หักเห็นไหมส้นตัวนี้มันหัก ส้นตัวนี้หักคำว่าหักนี่คือมันต้องแยกให้ออกระหว่างหักกับส้นจุกแหลมหลุดนะเนี่ยปลายแหลมหลุดซึ่งมันต่างกัน ทีนี้ ถ้าส้นหักเราต้องเปลี่ยนส้นใหม่เนี่ยเราต้องหาส้นที่สูงความสูงต้องวัดให้ได้เท่ากัน3 นิ้วครึ่งเนี่ยก็ต้องให้ได้3 นิ้วครึ่งนะทีนี้เราจะเปลี่ยน ตัวเปลี่ยนก็มีอยู่ก็คือถ้าเป็นรองเท้าทั่วไปมันก็จะมีส้นแล้วก็ปลายส้นใช่ป่ะปลายส้นเนี่ยปลายส้นนี่เป็นวิชาความรู้นะที่คนไม่ค่อยรู้ ปลายส้นของบ้านเราส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ คือ เป็นพลาสติกธรรมดาแล้วเวลาเดินก็จะดังก๊อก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  แต่ถ้าอย่างดีก็คือนอกส้นนอกตัวเนี้ยมันต่างกัน ส้นนอกนี้เวลาเดินมันจะไม่ดังก๊อกก๊อกและทนจะไม่สึกเพราะเวลามันสึกแล้วมันจะเป็นยังไง เห็นไหม ก็ยางตรงนี้หลุดแล้วไงมันมีแต่แกนทีนี้เทคนิคการจะเอาตัวนี้ออกสำคัญที่สุด ก็ใช้น้ำยา142เรานี่แหละ น้ำยา BT12 แล้วใช้ครีมตัวเนี้ยค่อยๆนี่บางหยดน้ำยาไปแล้ว รองเท้าแพงๆคู่หลักหมื่นขึ้นเนี่ยมันจะ ออกยาก แล้วก็ นะพอมันออกปั๊บ เราก็เอาตัวนี้ใส่ได้เลย แล้วก็ค่อยตอกนะตอกให้คันตอกส้นนี้ต้องแม่นๆปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไป บางคนไม่รู้ตัวนี้บอกนะเห็นไหมมันจำไว้เลยดูคลิปเนี้ยตัวเนี้ยใช้ได้เลยสำหรับคนที่ทำรองเท้าราคาแรงๆนะ รองเท้าราคาแบบ หลักหมื่นขึ้นอ่ะเยอะ ดึงตัวนี้ แล้วดึงออก และเทคนิคนี้คือเวลาเราจะเอา ส้นตรงนี้ออกก็คือ มันจะบอกเทคนิคให้ คือเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ปั๊บเราจะรู้ว่า มันจะซ่อนอยู่ นะ เราเปิดตัวนี้ออก พอเราเปิดตัวนี้ออกเราจะเห็น น็อตเห็นตะปูเลย เห็นไหมจะมีน็อตมีตะปูอยู่ เนี่ย เราก็ขันออกมาเลยแล้วก็เอาตะปูออก แล้วส่วนตัวนี้มันก็จะหลุด มันก็จะหลุดนี่คนส่วนมากที่ไม่รู้ นะ นี่ความรู้นะ เทคนิคเคล็ดลับ เห็นไหม เราขันแล้วเดี๋ยวเราตรงนี้เราค่อยๆแงะ ต้องค่อยๆนะระวังค่อยๆเปิดมันออกมาก่อน เพราะถ้า ไม่ค่อยๆเปิดอ่ะมันจะ ลำบากเพราะตะปูมันติดแน่น ค่อยๆแงะตัวนี้ออกมาพอเราแงะมาเสร็จมันก็จะหลุด แบบนี้ นะ พอหลุดไอ้นี่ข้างไงข้างมาแล้วก็เปลี่ยนก็คือติดกาวทั่วไปนี่แหละวางกาวทั่วไปแล้วก็ ยิงด้วยสว่าน เข้ากลับไปที่รูเดิมค่อยๆขันเข้าไปขันแรงๆไม่ได้นะแตก ส้นตัวนี้แตกนี่สำคัญเลยแต่ต้องประกอบชุดนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วก็ประกอบตัวนี้แล้วขันแล้วก็ ปิด รายละเอียดเหมือนเดิม ใช่ไหมโอเคนะนี่คือความรู้เลยแหละ